สวัสดีนะครับ พระเอกดังเผยช่วงชีวิตป่วย โรคด่างขาว เครียดละครกำลังเยอะ หลายคนอาจไม่เคยรู้พระเอกดังสน ยุกต์เคยป่วยเป็น โรคด่างขาว เจ้าตัวเปิดเล่าผ่านรายการพันแคลส คือโรคภูมิแพ้ตัวเองเป็นครั้งแรกตอนอายุประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ปีเป็นช่วงกำลังเพิ่งเข้าวงการบันเทิงละครก็เยอะมากยอมรับว่าเครียดมากเพราะขึ้นหน้าขึ้นคอเต็มไปหมดกลัวว่าถ้าหนักกว่านี้จะกลบไม่อยู่ หมอบอกโรคนี้ไม่หายอาจจะ มี ยีนมีความเสี่ยงนี้ตนไม่เชื่อว่าไม่หายต้องมีอะไรบางอย่างที่ควรซ่อมแซมได้ หยุดกินของทอดออก จากสังคมทำให้ตัวเองดูสุขภาพดีขึ้นคิดว่าสองเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ อยู่ดีๆโรคออโตอิมมูน ที่หมอบอกไม่หายมันหายหมอยังงง ยาก็ไม่ได้กิน พอหยุดกินของทอดหรือ น้ำมันพืชกินนมน้อยลง หรือหลังๆ ไม่ค่อยกิน ลดความเครียดขอขอบคุณข้อมูลที่นี่ ดอท คอม และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ